อยู่กันใน Minecraft เอาชีวิตรอด หนึ่งจุดยี่สิบจุดสี่หนึ่ง เนาะ วันนี้เราจะมาทำฟาร์ม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นฟาร์มต้นดอกไม้เนาะ เป็นฟาร์มดอกไม้สูงสองบล็อก เพื่อเอาสีไปตกแต่งพวกกระจก เอาไปย้อมสีกระจกอะไรอย่างงี้ อ่า ก่อนอื่นต้องเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อนเนาะ เราจะทำใน biome Flower Forest เล็กๆตรงนี้นี่แหละ รังผึ้ง จะมีผึ้งอยู่หรือเปล่าเนี่ย ไหนดูสิ เราเตรียมกระดูกมาด้วยเนาะ ไม่มีผึ้ง โอเค อาจจะต้องเคลียร์ต้นไม้ก่อนเนาะ แล้วก็ไถหน้าดินด้วย ให้มันเป็นระนาบเดียวกันเนาะ พื้นขรุขระอย่างเงี้ยมันสร้างแล้วไม่สวยนะ shovel netherite ของเราก็ส่งซ่อมอยู่เนาะ ตอนนั้นมันพังอ่ะ ส่งซ่อมที่ฟาร์มฟาร์มทองอยู่ ก็เลยต้องใช้ shovel เหล็กไปก่อน ไถเลยเนาะ shovel เหล็กก็ไถเร็วนะ แต่ข้อเสียก็คือพังไว แล้วก็ไม่กันไฟเหมือน netherite เนาะ netherite ต่อให้เราตกลาวาตายเนี่ย เราก็ยังสามารถนำของนั้นกลับคืนมาได้อยู่เนาะ สมมติตกลาวาตายอย่างเงี้ย ของมันก็ยังคงอยู่เนาะ shovel เราต้องมีหลายอันหน่อยเนาะ ถึงเป็นเหล็กแล้วก็เอา เพราะว่าไถ sand อะไรอย่างเงี้ย เป็นเพชรเป็นเหล็กเอาหมด เพราะว่า sand เป็นสิ่งที่ใช้เยอะมากใน world นี้ เอาไปทำอะไรส่วนใหญ่ก็ทำกระจก นอนก่อนเนาะ เพื่อนนี่บอกว่าว่าจะรื้อบ้านดินทิ้งสักทีเนี่ย คำตอบก็คือจะรื้อทิ้งได้ยังไงนะ มันเป็นของที่เราสร้างใน อี พี แรกเนาะ ก็เก็บไว้เป็นความทรงจำ มา สร้างแถวๆนี้แหละ ไถเรียบร้อยแล้ว จริงๆดินเนี่ยเราไม่ต้องเก็บไว้ก็ได้นะ แต่เป็นคนที่แบบเสียดาย อาจจะทำเป็นดินโคลนอย่างเงี้ย แล้วเอาไปคราฟเป็นบล็อกก่อสร้างสวยๆ วางกล่องเลยเนาะ สี่รัง เพราะว่ามันมีดอกไม้สี่ต้นเนาะ เดี๋ยวหม่ำข้าวก่อน ข้อเสียของ Minecraft ไปเนี่ยคือแบบหลอดอาหารหมดไวมาก เป็นเกมเอาชีวิตรอดที่หลอดอาหารหมดไวมาก ถ้าเปรียบเสมือน เขาเรียกว่าอะไร ตัวละครใน Minecraft กินตอนนี้ นี่ว่าอ้วนเป็นหมูแล้ว <laughs> โอ้โห คือแบบ กินอะไรจะกินบ่อยขนาดนั้น ช่วงนี้เรา <laughs> มีกิจกรรมกีฬาสีต้องทำเนาะ เพราะว่าเราต้อง เขาเรียกว่าอะไรอะ สอนท่าเต้นลีดให้น้องเนาะ กีฬาสีนี่เป็นคนคิดท่าลีด โอ้โห คือแบบ เราเป็นเราก็แบบดูจาก TikTok แล้วก็เอามาประยุกต์ใช้เนาะ ถามว่ายากไหมก็เป็นงานที่ยากอยู่เพราะว่า คือแบบ ต้อง คือมันต้อง ใช้เขาเรียกว่าอะไรอะ ใช้ความคิดสร้างสรรค์นะเนาะ จะใช้ท่าแบบเดิมๆที่เราเคยไปแข่งก็แบบ แต่เขาจะหาว่าแบบเออไม่มีความคิดสร้างสรรค์ไม่มีอะไรที่แปลกใหม่เลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เลยต้อง ประยุกต์นิดนึงเนาะ โอเคกลับเข้าเรื่อง Minecraft ดีกว่า อย่านอกเรื่องมาก เดี๋ยวเราต้องการ รางรถไฟเนาะ โอเค รางรถไฟธรรมดาก็ได้ไม่มีปัญหา แล้วก็ กระจก ในนี้มีเพิ่มไหม ไม่ถึงเออ ยังเผาไม่เสร็จนะที่จริงเนี่ย เดี๋ยว รังไหนว่างมั่ง ไอเทมเต็ม โห ไป เก็บของให้เรียบร้อยเนาะ โอเคนะได้กระจกมาแล้วเนาะ ใช้มันกระจกธรรมดาเลยเหรอเนาะ วางเลย ชึบ แบบนี้เนาะ แล้วก็ วางกระจก วางกระจกเนาะ เพราะเพราะอะไรต้องวางกระจกเพราะว่ากัน Minecraft มันร่วงเนาะแล้วมันจะดูดไอเทมไม่ได้ เพราะว่า Minecraft with Hopper ประโยชน์ของมันคือการดูดไอเทมข้ามบล็อกเนาะ และเป็น Minecraft ที่ดูดไอเทมไวมาก โอเค เราใช้เป็นบล็อกหญ้าเนาะเพื่อความสวยงามในการปลูก แต่ก่อนอื่น วางนี่ Minecraft with Hopper ดูดไอเทมข้ามบล็อกเนาะ แบบนี้แล้วก็ปิด กระจกตรงนี้อีกรอบนึงเนาะ ไหน แบบนะ ต้องการของเพิ่ม นี่ไง ดอกทานตะวัน ลืมไปได้ยังไง โอเค เห็นไหมอ๋อ มาหันหน้าไปทางนี้ใช่ไหมแสดงว่าฟาร์มของเราก็ต้องหันหน้าไปทางดอกทานตะวันเนาะ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเนาะ โอเค ใช้บล็อกหญ้าเนาะเพื่อความสวยงาม แบบนี้เนาะ แล้วก็ปลูกเลย ดอกทานตะวัน ดอก สีชมพู ต้องการปลูกเพิ่ม เรียบร้อย ขาดดอกกุหลาบ ดอกสีแดงเนาะ ฟาร์มนี้เราจะได้สีเหลือง สีชมพู สีแดง สีบานเย็นเนาะ ผลผลิต ต้องใช้ bone meal ด้วยเนาะ เป็นฟาร์มปั๊มดอกไม้เนาะ เดี๋ยวเราต้องวางกระจก เออ เป็นที่ไว้วาง dispenser ด้วย แต่ตอนนี้ปลูกไปก่อนก็ได้ อ่ะ dispenser dispen ต้องวาง dispenser โอเค วางกระจกเลยเนาะ โอเค ปิดให้เรียบร้อย แล้วก็วาง hopper มาเลยเนาะ เหล็กเนี่ย ไม่ได้ใช้ทำอะไรเลย นอกจาก piston กับ hopper คือแบบ ฟาร์มเหล็กเนี่ย คือแบบ <laughs> ไม่ได้เอาไปใช้ทำอะไรเลย ได้ทำแค่ piston กับ hopper หรือบางทีก็แบบเอาทำบล็อกเหล็กอะไรอย่างงี้เนาะ แต่บล็อกเหล็กมันค่อนข้างราคาแพงอะเนาะ มันไม่เหมือน Minecraft ใน พี ซี ที่แบบบล็อกเหล็กราคาถูกมากอะไรเงี้ย สร้างฟาร์มเหล็กได้สิบห้าฟาร์มอะไรเงี้ย คือแบบ bedrock ระยะมันไม่ถึงไง แล้วกฎการเกิดของ Iron Golem bedrock เป็นอะไรที่แบบยุ่งยากกว่าด้วยเนาะ ถ้าเกิดปรับให้มันเหมือนกันก็คงจะดีแหละ เหล็กเราจะแบบสามารถสร้างปราสาทจากเหล็กได้เลยอะอะไรแบบเนี้ย คือ bedrock สามารถใช้งานฟาร์มเหล็กได้สูงสุดแค่สองฟาร์มเอง ถ้าใช้งานพร้อมกัน ถ้าเกิดสี่ฟาร์มอาจจะต้องมี minecart ช่วยเนาะ จริงๆไม่ต้องปรับอะไรก็ได้อะ เอาเตียงเหมือนเดิมก็ได้ แค่แบบทำให้แบบระยะห่างจากหมู่บ้านมันสั้นลงแค่เนี้ย แล้วก็แบบทำให้ เขาเรียกว่าอะไรอะ แบบประมาณว่าแบบระยะ chunk โหลดอ่ะ มันไกลขึ้นเนาะ อย่าง Wither อย่างเงี้ย Wither Minecraft Java เนี่ยคือแบบตีง่าย ส่วน Minecraft Bedrock คือแบบ เราไปตีเฉยๆไม่ได้นะ ตีเฉยๆนี่คือตายนะ แบบอาจจะใช้ Iron Golem ช่วย หรือไม่ก็แบบให้ Wither ติด Bedrock ตายอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ มันเป็นอะไรที่ยุ่งยากกว่ามาก เดี๋ยวตรงนี้ต้องวางเป็น Redstone Comparator ตัวจากไอเทมเนาะ แล้วก็ใส่อะไรก็ได้สักหนึ่งอย่างลงไป เป็นระบบกระพริบเนาะ ทำแบบนี้ด้วยเนาะ เพื่อปิดการทำงาน อ่ะ ใส่สติ๊กสักหนึ่งอัน เป็นระบบกระพริบเนาะอาหารหมด ทำยังไงล่ะทีนี้ มาคราฟกันดีกว่า ฟักทอง น้ำตาล แล้วก็ไข่ไก่ สี่กองเนาะ คราฟอ้อยเป็นน้ำตาล แล้วก็ทำเป็นพายฟักทอง อาหารที่ไม่ว่าจะเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดครั้งไหนก็ทำกินตลอด เพิ่มสี่ช่องเนาะ ครับค่อนข้างยุ่งยากแต่ ความชอบส่วนตัว พายฟักทอง เพิ่มหลอดอาหารสี่ช่องเนาะ ก็เป็น ก็เป็นอะไรที่เยอะนะ สี่ช่องเยอะมากเลยอะ แต่ค่าความอิ่ม ค่าความอิ่มไม่สูงเท่าไหร่ สู้เนื้อวัวไม่ได้เนาะ มา สู้พวกเนื้อวัวแครอททองคำไม่ได้ ถึงรังที่อะไรเนี่ย ถึงรังนี้เอง โอเค เอามาหน่อย ต้องใช้เยอะเนาะ เอารังนี้มาด้วย แบบนี้นะ เห็นไหม เราก็สามารถทำเป็นระบบกระพริบได้ และฟาร์มปั๊มดอกไม้ของเราก็เสร็จเรียบร้อย สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ Tm thai gamer ด้วยเนาะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะ